สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเซลล์น็อตนะครับ ที่เต็นท์รถ Ae Autocar นะครับสาขาพนัสนิคมนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะจะนำอ่ารถ Honda Civic เอฟ อี นะครับ ไปส่งให้กับลูกค้านะครับ ที่กรุงเทพมหานครนะครับคันนี้เป็น Honda Civic เอฟ อี นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นตัวรถเป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวจะนำรถคันนี้นะครับ Honda คันนี้นะครับ ไปส่งให้กับลูกค้าที่กรุงเทพมหานครนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า ลูกค้าจะประทับใจขนาดไหนครับ ไปกันเลยครับ ตอนนี้เรากำลังจะถึงบ้านลูกค้ากันแล้วนะครับ แต่น่าจะไม่ใช่บ้านนะ น่าจะเป็นคอนโดนะครับ เรารอลูกค้าออกมานะครับ จะมาดูว่าเขาดีใจขนาดไหน แล้ว มาแล้วนะครับลูกค้า ลูกค้ากำลังมาครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับกำลังงงอยู่นะตอนนี้ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเซลล์น็อตนะครับ จากเต็นท์รถ Ae Autocar นะครับ วันนี้นำรถ Honda อ่า Civic เอฟ อี นะครับ ปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะครับ มาส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่แนะนำตัวหน่อยครับ
อ่าชื่ออาร์มนะครับอ่าเป็นพนักงานบริษัทครับ
เป็นพนักงานบริษัทเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้พี่อาร์มอายุเท่าไหร่เลย
อ่ายี่สิบหกครับ
เท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบหกครับ
ยี่สิบหกเนาะ ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่นะ
อ่าพนักงานบริษัทครับ
เป็นพนักงานบริษัทเนาะ เอกสารยุ่งยากไหมครับใช้อะไรบ้าง
อ่าไม่ยุ่งยากครับใช้อ่าบัตรประชาชน
แล้วก็สลิปเงินเดือน statement ย้อนหลังหกเดือนเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
อ่า แล้วพี่อาร์มประทับใจรถคันนี้ไหมครับ
อ่าประทับใจอยู่แล้วครับพอ พอดีคือชอบรถรุ่นนี้อยู่แล้วแล้วคือได้เห็นได้เห็นตัวจริงก็คือวันนี้เลย
อ๋อ อ๋อก็คือ
วันแรกรู้สึกประทับใจยิ่งกว่าเดิม
อ่าลูกค้าไม่ได้ ดูรถตัวจริงเลยนะครับ ก็คือ อ่า เห็นผ่านกล้องนะครับ ผมก็นำรถ Honda Civic เอฟ อี คันนี้มาส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ ลูกค้าประทับใจนะครับ แล้วก็ อ่า คันนี้ใช้เงินออกรถกี่บาทครับพี่อาร์ม
อ่าหกหกบาทครับ
ใช้เงินออกรถหกบาทเนาะ อ่า ท่านใดสนใจอยากจะออกรถกับเซลล์น็อตนะครับ ติดต่อมา อ่า คลิปด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับ